ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มาเน่และโจนส์โคตรฮีโร่เจาะ 5 ประเด็นลิเวอร์พูลทุบแอสตันวิลล่า ลิเวอร์พูลกลับมาทำผลงานได้ดีเยี่ยมอีกครั้งโดยการเปิดสนามแอนฟิลด์ไล่ทุบสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลให้หงส์แดงไม่แพ้ใครในบ้านกับการเล่นเกมลีกไปแล้ว 57 แมตช์โดยชนะ 47 เสมอ 10 แมตช์ แถมยังชนะรวด 24 เกมติดต่อกันซะด้วย หงส์แดงเพิ่งจะโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้จัดการเผาเครื่องในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่เจอร์เก้น คล็อปป์และลูกทีมของเขากลับเรียกศรัทธาคืนได้ทันทีโดยไล่ต้อนวิลล่าโดยได้ 2 ประตูจากซาดิโอ มาเน่และเคอร์ติส โจนส์ทำให้ทีมเก็บ 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จ สำหรับตอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าคล็อปป์อาจจะใช้ระบบโรเตชันในช่วง 5 เกมที่เหลืออยู่ในซีซั่นนี้แต่กระนั้นเขาก็ยังคงมองโอกาสในการเก็บแต้มสูงสุดเกิน 100 คะแนนเพราะตอนนี้คว้าไปแล้ว 89 แต้มและหากชนะรวดก็จะทำลายสถิติของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำเอาไว้ในซีซั่น 2017-2018 ทันที 1. มาเน่สำคัญเสมอ ก่อนที่จะเกิดมาตรการล็อกดาวน์มีการพูดกันในวงกว้างว่านักเตะแห่งปีของสโมสรน่าจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมหงส์แดงซึ่งว่ากันว่าควรจะได้รับรางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือ PFA ในฤดูกาลนี้ แต่สำหรับนักเตะที่ดีที่สุดจากมุมมองของสาวกเดอะคอปแน่นอนว่าพวกเขาโหวตให้กับซาดิโอ มาเน่ให้รับตำแหน่งแข้งแห่งปีของพวกเขา โดยดาวเตะเจ้าของเสื้อหมายเลข 10 มีบทบาทสำคัญมากๆในเกมรุกของทีม โดยเฉพาะการที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์กับดีวอกโอริกีขาดคุณภาพในการจบสกอร์ ดาวเตะชาวเซเนกัลจัดการซัดประตูแรกให้กับทีมซึ่งเป็นประตูที่ 20 ของเขาจากการเล่นทุกรายการในฤดูกาลนี้และยังเป็นประตูที่ 50 ที่สามารถยิงได้ในถิ่นแอนฟิลด์อีกด้วย ที่สำคัญเขามีส่วนอย่างยิ่งในการช่วยเดอะเรดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ 3 ทศวรรษ ในขณะเดียวกันกับการดวลวิลล่าดูเหมือนมาเน่จะถูกโฉลกกับทีมนี้เหลือเกินเพราะเขาซัด 6 ประตูใน 6 เกมลีกที่ปะทะกับสิงห์ผงาดโดยสถิตินี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ยังเล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งเจ้าตัวสร้างสถิติซัดแฮตทริกเร็วที่สุดในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีด้วย 2. ได้เวลาใช้ระบบโรเตชัน การเห็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และแอนดรูว์โรเบร์ตสันลงเล่นตัวจริงในเกมนี้ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเริ่มเป็นห่วงสภาพร่างกายของทั้งคู่ที่กรำศึกหนักและส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในสนามซึ่งเกมปะทะกับวิลล่าทั้งสองคนค่อนข้างจะเล่นไม่ออกและมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดอาการล้าจากการลงสนามบ่อยเกินไป ฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากๆที่คล็อปเตรียมที่จะใช้ระบบโรเตชันในเกมที่จะดวลกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและเบิร์นลีย์โดยนักเตะที่เตรียมจะรับโอกาสก็คงหนีไม่พ้นเนโกวิลเลียมซึ่งน่าจะได้ลงสนามในแมตช์พบกับไบรตันวันพุธนี้ โดยจะเป็นการลงเล่นตัวจริงในลีกแมตช์แรกของเขาในขณะที่เจมส์มิลเนอร์น่าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์และลงประจำการแทนโรเบร์ตสัน ที่จะได้พักร่างกายหลังกรำศึกมานาน ขณะที่เคอร์ติส โจนส์ที่ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการซัดประตูปิดกล่อง ซึ่งเป็นการฉลองการขยายสัญญาของนักเตะไปในตัว โดยตอนนี้ดาวเตะวัย 19 ปีลงเล่นในเกมลีกไปแล้ว 3 แมตช์และต้องการอีก 2 เกม ก็จะทำให้เขาได้รับเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งแน่นอนว่าคล็อปเตรียมที่จะให้โอกาสนักเตะได้ลงสนามตัวจริงในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้ สำหรับคล็อปอาจจะเลือกใช้ระบบโรเตชันในตำแหน่งอื่นๆอีก เพราะตอนนี้พวกเขาไม่มีความจำเป็นอะไรเลย ที่จะต้องใช้งานนักเตะจนร่างกายกรอบ เพราะได้แชมป์ไปแล้ว ฉะนั้นการเลือกให้โอกาสตัวสำรองและดาวรุ่งลงเล่น น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในเกมต่อๆไป 3. เบเกอร์เหนียวหนึบเหลือเกิน อลิสัน เบเกอร์มีลุ้นที่จะรักษารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม หรือ Golden Glove ในฤดูกาลนี้ หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทัพหงส์แดงมาตลอดในฤดูกาลนี้ โดยล่าสุดก็จัดการเก็บคลีนชีทในแมตช์สอยแอสตันวิลล่าที่แอนฟิลด์ ฟอร์มของอลิสันมีส่วนสำคัญอย่างมากที่ช่วยให้เดอะเรดผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยในแมตช์รับมือสิงห์ผงาดนายทวารรูปหล่อทีมชาติบราซิล โชว์ลีลาการป้องกันประตูได้หลายต่อหลายครั้งทำให้ต้นสังกัดเก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จ สำหรับในฤดูกาล 2019-2020 อลิสันทำสถิติเก็บคลีนชีทไปแล้ว 13 แมตช์รวมเกมชนะแอสตันวิลล่าด้วย เท่ากับนิกโป๊ปผู้รักษาประตูสุดเหนียวหนึบของเบิร์นลีย์ในฤดูกาลนี้ ลองคิดดูหากเจ้าตัวไม่พลาดลงเฝ้าเสาให้หงส์แดง 9 เกมลีก เนื่องจากโดนแบนและได้รับบาดเจ็บ สถิติอาจจะเจ๋งกว่านี้ก็ได้ 4. โจนส์นับวันยิ่งอนาคตสดใส เคอร์ติส โจนส์ชื่อนี้สาวกเดอะคอปต้องจำเอาไว้ให้ดีๆ เพราะนี่คืออนาคตของหงส์แดงอย่างแท้จริง โดยนักเตะเพิ่งจะมีอายุเพียง 19 ปี แต่มีส่วนอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของสโมสร โดยเฉพาะการลงสนามในเกมฟุตบอลถ้วย ไม่ว่าจะเป็น FA คัพและคาราบาวคัพในฤดูกาลนี้ โจนส์เพิ่งจะได้รับรางวัลด้วยการสลัดน้ำหมึกขยายสัญญายาวอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ และเขาก็จัดการฉลองด้วยการตะบันประตูตอกฝาโลงใส่แอสตันวิลล่าในช่วงวินาทีสุดท้ายของเกม ทำให้ตอนนี้เจ้าตัวส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายให้ทีมรักไปแล้ว 3 ลูกจากทุกรายการ และเป็นประตูแรกในเกมพรีเมียร์ลีก ดาวเตะวัย 19 ปีถูกส่งลงมาเล่นในนาทีที่ 84 และใช้เวลาเพียง 5 นาทีก็ใส่ชื่อบนสกอร์บอร์ดในฐานะผู้ทำประตูได้อย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าโจนส์เป็นความภาคภูมิใจของสาวกเดอะคอปเพราะเขามีความเป็นสเกาเซอร์ทั้งตัวและหัวใจตั้งแต่เยาว์วัย ยิ่งไปกว่านั้นโจนส์ยังกลายเป็นแข้งลิเวอร์พูลที่อายุน้อยที่สุด 19 ปีกับ 157 วัน ที่ยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกได้ นับตั้งแต่ที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ อายุ 19 ปีกับ 80 วัน เคยทำได้มาแล้วในแมตช์ที่นำทัพหงส์แดงปะทะหงส์ขาวสวอนซีซิตี้เมื่อเดือนธันวาคม 2017 5. ลุ้นทำสถิติทะลุ 100 คะแนน คงจะไม่ใช่เป็นการอวยกันเกินไป หากจะบอกว่าคล็อปยังคงมองเห็นโอกาสในการนำลิเวอร์พูลทำแต้มให้เกินทะลุหลัก 100 คะแนนในฤดูกาลนี้ หลังพวกเขาสามารถเก็บ 3 แต้มสำคัญในแมตช์รับมือแอสตันวิลล่าทำให้ความหวังที่จะเห็นสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีกเริ่มกลับมาเปล่งประกายอีกครั้ง สำหรับตอนนี้เหลือเกมลีกให้ลงสนามอีกเพียง 5 แมตช์และจากการที่หงส์แดงจัดการสอยวิลล่า 2-0 ทำให้พวกเขาเก็บเพิ่มได้อีกเป็น 89 คะแนน และจากแมตช์ที่เหลืออยู่มีถึง 15 แต้มให้เก็บ ฉะนั้นหากพวกเขาสามารถสอยชัยชนะได้ทั้งหมดจะมีคะแนนเบ็ดเสร็จ 104 แต้ม ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ในการเก็บคะแนนสูงสุดในลีก ต้องบอกเลยว่าสถิตินี้มีความสำคัญมากๆกับเดอะเรดเพราะเป็นเหมือนแรงกระตุ้นของคล็อปและลูกทีมในการทำคะแนนให้ได้สูงสุด และยังเป็นการทำผลงานได้เหนือกว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เคยทำสำเร็จตอนคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาล 2017-2018 ด้วยสถิติ 100 คะแนน โจนส์ซัดเปิดสิ่ง ตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลนัดเชือดวิลล่า เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019-2020 อย่างหงส์แดง เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าได้สำเร็จทว่าถือเป็นเกมที่ไม่ง่ายสำหรับลิเวอร์พูลตัวสำรองของพวกเขายังดูห่างชั้นกับตัวจริงอยู่มาก จนกระทั่งเมื่อเจอร์เก้น คล็อปเปลี่ยนผู้เล่นตัวหลักลงสนาม รูปเกมก็ดูดีขึ้นมาชัดเจน จนทำให้ได้ประตู เกมนี้มีหลายคนที่โชว์ฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐาน มาเช็คคะแนนแข้งเดอะเรดกัน อลิสัน เบเกอร์ 8 ช่วงครึ่งแรกมีเซฟลูกวอลเล่ของดักลาส ลูอิสไว้ได้เยี่ยม ส่วนครึ่งหลังป้องกันลูกยิงเลียดของเอลกาซี ก่อนจะมาโชว์ซูเปอร์เซฟปัดลูกยิงของแจ็คกรีลิช เก็บคลีนชีตนัดที่ 13 ของเจ้าตัว เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ 6 ครึ่งแรกแทบจะสร้างอันตรายให้กับคู่แข่งไม่ได้เลย ลูกครอสสวยๆของเขาก็น้อยมาก ครึ่งหลังเริ่มมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น และเป็นคนเริ่มต้นเกมรุกจนได้ประตูปลดล็อก โจโกเมส 6 หลังจากโชว์ฟอร์มแย่เมื่อเกมที่แล้ว เกมนี้ก็ดูนิ่งขึ้นไม่มีเคลียร์บอลโฉงฉาง ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ในการแย่งบอลคืนมา เฟอร์กิลฟันได 6 มีจังหวะจ่ายพลาดง่ายๆทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง แต่ถือว่าแก้ตัวได้จากการยืนตำแหน่งดี มีบล็อกลูกยิงของกรีลิช แอนดรูว์ โรเบร์ตสัน 5 จังหวะจับบอลแรกไม่ค่อยดี มีแท็กเกิลพลาด 2-3 ครั้ง โดนใบเหลืองในครึ่งแรก การเปิดบอลไปในกรอบเขตโทษของเขายังต่ำกว่ามาตรฐาน นาบีเกอิต้า 7 เป็นคนที่สร้างสรรค์เกมรุกได้ดีที่สุดในเกมนี้ หลักฐานคือการแอสซิสต์ให้มาเน่ยิงประตู มีจังหวะเชื่อมบอลกับเพื่อนได้ดี ทว่าอาจต้องทำได้ดีกว่าหากจะยึดตัวจริงในแผงกลาง เพราะบางจังหวะยังดูช้า และมีช่วงที่หายไปพักใหญ่ๆ ฟาบินโญ่ 7 ยืนตำแหน่งได้ดีในการช่วยตัดเกมสวนกลับของวิลล่า มีตัดบอลสวยๆหลายครั้ง ช่วยให้หงส์แดงครองบอลอยู่ตลอด ก่อนถูกเปลี่ยนตัวครึ่งหลัง อเล็กซ์ ออกเลต เชมเบอร์เลน 5 ค่อนข้างน่าผิดหวังเมื่อมีบอลอยู่กับตัว จ่ายพลาดไปหลายครั้ง ครอสบอลไม่ได้อันตรายเท่าไหร่นัก โดนเปลี่ยนตัวออกครึ่งหลัง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 6 หาตำแหน่งได้ดีแต่จังหวะสุดท้ายขาดๆเกินๆอยู่หลายครั้ง พยายามเรียกเอาจุดโทษแต่ผู้ตัดสินปฏิเสธ มีโอกาสยิงครั้งเดียวทั้งเกม แอสซิสต์ให้โจนส์ยิงประตู ดิวอกโอริกี้ 4 มาพร้อมทรงผมใหม่ แต่ฟอร์มในสนามไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เริ่มต้นเกมด้วยการเป็นกองหน้าตัวกลาง ก่อนจะโยกไปเล่นริมเส้น แต่แทบจะทำอะไรแนวรับวิลล่าไม่ได้เลยซาดิโอ มาเน่ 7.5 ทำงานหนักในการพาบอลไปในพื้นที่อันตราย แต่ยังทำได้ไม่ดีพอในช่วง 70 นาที จนกระทั่งมายิงประตูปลดล็อกให้กับทีมได้สำเร็จ เป็นประตูที่ 20 ในฤดูกาลนี้ และเป็นการยิงแต่หลัก 20 ประตูใน 3 ฤดูกาลติดต่อกัน ผู้เล่นสำรองที่ลงสนาม โรเบโต ฟิมิโน 7 ลงมาแทนดิวอกโอริกี้นาทีที่ 60 ลงมาเชื่อมเกมกับเพื่อนทำให้บอลเร็วขึ้นกว่าเดิม ยังตามหาประตูในแอนฟิลด์ในฤดูกาลนี้หลังยิงติดเซฟของเรนา จอร์จิโน ไวนาดุม 6 ลงมาแทนอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนนาทีที่ 60 ใช้ประโยชน์จากการครองบอลได้ดีกว่าแชมเบอร์เลน แต่มีจ่ายพลาดอยู่บ้าง ไม่ได้เห็นเขาในพื้นที่สุดท้ายมากเท่าไหร่ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน 7 ลงมาแทนฟาบินโยนาทีที่ 60 ลงมาแล้วทำให้สปีดบอลแดนกลางเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เคอร์ติส โจนส์ 7 ลงมาแทนนาบีเกอิต้านาทีที่ 85 ซัดประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ฉลองการต่อสัญญาใหม่ เนโกวิลเลียมส์ ไม่มีคะแนน ลงมาแทนแอนดรูว์ โรเบร์ตสันนาทีที่ 90+4 ลงมาท้ายเกมแล้ว ลิเวอร์พูลคืนชีพ คล็อปปลื้มลูกทีมมุ่งมั่นสอยวิลล่า สำหรับ 3 คะแนนในเกมนี้ทำให้ลิเวอร์พูลเก็บได้ 89 คะแนน ยังมีลุ้นที่จะทำแต้มเกิน 100 คะแนน หากสามารถเก็บชัยชนะอีก 5 แมตช์ที่เหลืออยู่ได้หมด โดยคล็อปกล่าวว่า ผมคิดว่านักเตะทุกคนรู้เรื่องนี้ ถ้าคุณอยากทำสถิติเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด คุณต้องชนะทุกเกม ลูกทีมของผมพยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง และเก็บทุกๆ 3 คะแนนให้ได้ แค่นั้นก็พอ นักเตะเหล่านี้พยายามสู้กันอย่างเต็มที่ในเกมที่ยากลำบาก เราน่าจะได้จุดโทษจากจังหวะของโมซาลาห์แน่นอนว่าวิลล่าเล่นได้ดีจริงๆ ลมค่อนข้างแรงมากในเกมนี้ ผมเห็นทุกๆคนที่อยู่บนอัฒจันทร์ต้องสวมเสื้อโค้ทกันหนาว ลมในสนามแรงมากๆ และนั่นเป็นเรื่องที่ยากลำบาก การวางบอลยาวและการเล่นบนพื้น แต่เราพบกับแนวทางในการแก้ปัญหา และบอกทุกอย่างในช่วงพักเบรกดื่มน้ำ นักเตะร่างกายสดชื่นทำให้สามารถทำอะไรได้ง่ายขึ้น แน่นอนว่านี่คือเกมที่ยากลำบาก ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน ที่สำคัญแอสตันวิลล่ามีระบบการเล่นที่ดี และทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับเรา เราต้องมีการเปลี่ยน 3 ผู้เล่นในพื้นที่สำคัญ ซึ่งมันสำคัญมากๆ เพราะผมมองเห็นในเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะ ผมคิดว่ามี 2 สถานการณ์ที่อาจจะหรือควรจะเป็นจุดโทษ แต่เราเคยเก็บชัยชนะในเกมที่ยากลำบากได้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้งในค่ำคืนนี้ คล็อประบุ เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูลปฏิเสธที่จะพูดถึงข่าวเรื่องการย้ายทีมของเทียโก อัลคันตารามิดฟิลด์ตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกแต่ยอมรับว่าเขาชื่นชอบฝีเท้าของนักเตะจริง ทัพหงส์แดงกำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับมิดฟิลด์วัย 29 ปีที่กำลังจะหมดสัญญากับทางเสือใต้ในปี 2021 และมีหลายแหล่งข่าวที่อ้างว่าทั้งสองฝ่ายได้เจรจาเรื่องสัญญาส่วนตัวกันแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อมีการถามถึงเรื่องดังกล่าวหลังจบเกมกับแอสตันวิลล่ากุนซือชาวเยอรมันก็ได้ตอบคำถามนี้ว่า คุณจะแปลกใจไหมหากผมไม่ตอบเรื่องนี้เพราะผมไม่เคยตอบคำถามประเภทนี้อยู่แล้วคล็อปป์กล่าวหลังจบเกม เทียโก อัลคันตาราเป็นนักเตะที่ดีมากๆเหมือนกับนักเตะคนอื่นอีกหลายๆคนผมชอบเขามาก ที่ผมอยากจะบอกก็มีแค่นี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ